ท้าวสักกะเทวราชบรมอิทธิราชเจ้าท้าวมาตุลี ท้าววลีวราชสหัสนัยไตรตึงขออัญเชิญท้าวมหาพรหมท้าวกบิลพรหม นอกจากนี้ยังมีเราอมรินอินทาธิราชเจ้าเสด็จ พระแม่อุมาเทวีพระนางรัศมีพระนางสุรัสวัสดีแล้วยังมีเทพอรชุนผู้ประกอบไปด้วยฤทธิ์
ขออัญเชิญปู่ฤาษีและครับผม
อิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์
คลิปนี้ก็ขอ
พระนารายณ์ธิบดีพระอิศวรผู้มีศักดาเดชพระจอมเกตมุง
สวีดัสสวัสดีกันอีกสักหนึ่งคลิปครับผม ก็ขอโปรดให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
กุฎไกราชขออภิวาทวันทาบูชาอันหนึ่ง แม่อุมาเทวีแม่มารสีเฉลิมโลกขอจงมาช่วยดับทุกโศกให้เสื่อมหาย
เพราะคลิปนี้ก็อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อันหนึ่งพระเพิงพระพายพระยมพระ พระพรหมพระการพระจตุโลกบาลพระมาตุรีพระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพ
ความเชื่อแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
พระสุริยจันทร์เจ้าทั้งสิบสองราศีพระองค์ทรงมเหสรข้าพเจ้าขอยกย่อกรชุลีต่างธูปเทียนผลไม้เครื่องบูชาชวาลาปรารถนาต่างถวายอีกทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่แรงฤทธิ์แก้วกล้าพอทราบข่าวีสารมิทันชาเสด็จลงมาอวยพระพรชัย
ก็ขอโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กันด้วยนะครับ กับ งาน ไหว้ครูปู่ฤาษีไล่เวทนะ ก็ขอสวีดัสสวัสด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพทั่วไทยกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผม
พ่อปู่ชัยมงคลที่รักษาบ้านก็เสด็จลงมาจากศาลก็มาหาช้างใหม่ เก็บเอาถุงเงินถุงทองมามิชาใหญ่มาวางไว้ใกล้พิธีเสด็จพญาหนุมานพญาเสือโคร่งองค์ เทพทั้งหลาย ทรงเสด็จลงมาพยัคโคพยัคฆาพยัคโคพยัคฆา จงเสด็จลงมาในสถานพิธีการ <coughs> ยังประทับพับพาอาสมบรมครูปู่ฤาษีลายเวท
เนี่ยก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มากันมากมายครับ เอ่อตำหนักปู่ฤาษีไล่เวทนะ
ณบัดนี้ข้าพเจ้าพราหมณ์ศรีราชจะกล่าวองค์การสืบต่อไป
งานปู่งานไหว้ครูเลยครับผม มาเพื่อ เสริมสิริมงคลนะฮะ
ปีพาทเชิญเพลงเสมอเข้าที่
แล้วก็บรรยากาศในงาน
ลำดับต่อไปเราจะทำบายสีสู่ขวัญกันนะครับเป็นพิธีมงคลขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจให้ดี นะครับ และเราจะประดับบายสีให้ตำหนักเรา ยิ่งใหญ่ นะครับเรานั่งล้อมวงกัน นะแล้วเดี๋ยวพ่อหมอจะทำการล้อมบายสี นะครับแล้วก็ประดับนะครับ เราจะตกแต่งบายสีให้สวยสดงดงาม บายสีนี้เป็นบายสีที่ศักดิ์สิทธิ์ ฮะ หนึ่ง บายสี ปู่หนึ่งครับหนึ่งครับ นะครับ นะล้อมวงกันนะครับเราจะแต่งให้บายสีเราสวยสดงดงามใครมีปัจจัยนะครับชีวิตจะขึ้น ก็คือบายสี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเอาปัจจัย ติดที่บายสีเพื่อเป็นสิริมงคล ให้ชีวิตเราสูงส่งนะครับตกแต่งบายสีแล้วหมอขวัญนั้นก็จะทำการร้องได้ ถ้าบายสีไม่สวยสดงดงามหมอขวัญเนี่ยจะทำการร้องไม่ออก ชีวิตเราจะสูงส่งได้ก็เพราะบายสีขอเรียนเชิญลูกศิษย์ทุกคนตกแต่งบายสีด้วยเงินปัจจัยที่ท่านมีอยู่เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับเรานะครับให้ชีวิตเรามีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น นะครับ นะครับอันนี้ก็คือปู่นะครับได้ตกแต่งบายสียอดให้สวยสดงดงาม นะครับเป็นบายสีครูเป็นบายสีนะครับที่สวยสดงดงามนะครับเมื่อวานนี้ก็เอาบายสีนี้มาได้ทำการโห่ร้องก้องกังวาน นะครับ นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะครับทำการตกแต่งบายสีให้สวยสดงดงามแล้วผมก็จะทำการร้องเชิญบายสีให้ทุกคนเป็นสิริมงคลให้กับทุกคนที่มาร่วมงานในวันไหว้ครูวันนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะครับตกแต่งบายสีให้สวยสดงดงามเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ เจ้าของตำหนักและก็ให้กับตัวเราเองให้ชีวิตเราสูงส่งนะครับ สีแดงสีเขียว นะครับมาตกแต่งให้สวยสดงดงาม ให้บายสีชีวิตเราสูงส่งเหมือนกับบายสี
ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธานะครับ
บายสีนี้ตกแต่งด้วย
ก็โปรดใช้วิ
นะครับ ดอกดาวเรืองที่สวยสดงดงาม
จารณญาณในการรับชมนะครับ
นะครับ
คลิปนี้ก็อาจจะ
ก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะครับมาทำการตกแต่งบายสี
มีภาพไม่เหมาะสม ไม่สมควรก็ต้องขออภัย
ให้สวยสดงดงามนะครับตำแหน่งเราจะได้ชื่อเสียงก้องกังวานก้องไก่ไปทั่วปัตตภี
กับการ ถ่ายทอด ให้ท่านได้รับชมกันครับ
นะครับ ตำหนักปู่ฤาษีไล่เวทแห่งนี้
ก็แล้วแต่ความเชื่อความ
ลูกศิษย์ลูกหามากมายมากมี
ศรัทธา
ชื่อเสียงก้องกังวานลูกศิษย์ลูกหาชื่อเสียงก้องกังวาน นะครับก็บายสีให้สวยสดงดงามด้วยสีม่วง สีแดงสีเขียว สีฟ้านะครับสีน้ำเงินนะครับให้สวยสดงดงามนะครับชีวิตเราก็จะได้รุ่งรุ่งเรืองเหมือนบายสี
ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธานะครับผมครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ครับผมก็จะทำการครอบเศียรด้านในนะครับจะมีปีพาทนะครับทำการครอบเศียรด้านในนะครับเดี๋ยวปู่ก็จะทยอยกันเข้านะครับหลังจากที่เราอ่า นะครับ ในครั้งนี้นะครับก็จะทำการครอบเศียรเปิดเงิน เปิดดวงชะตาชีวิตให้ดีขึ้น นะครับ อันดับแรกก็คือจะทำการเปิดเงินก่อนเปิดเงินแล้วก็เปิดดวงชะตาชีวิตให้เราดีขึ้น นะครับ นะครับให้สูงไว้นะครับ ชีวิตเราจะได้สูงส่งเหมือนกับแม่บายสีเขาเรียกว่าแม่บายสีเนี่ยไปงานมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานกฐินงาน อะไรต่างๆนะครับที่เป็นงานมงคลต้องมีแม่บายสี นะครับมีแม่บายสีทั้งขวาซ้ายขวานะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับมีประธานปู่ฤาษีร่ายเวทปู่ฤาษีร้อยแปดพระองค์เป็นประธานในพิธีในวันนี้อธิษฐานจิตให้ดี นะครับเพราะว่าแม่บายสีนี่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักแค่เดินทางเข้ามาจากประลัมพิธีในวันเมื่อวานนี้นะครับโอ้โหร้องก้องกังวานไปไกลทั่วปัตตภีนะครับเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงก้องกังวาน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเชิญลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์เรามาเป็นหนึ่งน้ำใจเดียวกันในการตกแต่งแม่บายสีให้สวยสดงดงามในวันนี้เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองเริ่มต้นชีวิตใหม่ไอ้สิ่งที่มันไม่ดีก็ขอให้มันไปกับสายน้ำสายลม